สวัสดีทุกๆคน ไตเกโฮ ตาเจียหาว Hello everyone. คลิปนี้เป็นคลิปที่ 83 แล้ว เรายังอยู่ที่ธรรมชาติ ทีนี้เรามาดูคำว่าแม่น้ำ ภาษาฮกเกี้ยน ตัวกังจุ้ย ตัวนี่แปลว่าใหญ่ กังจุ้ยก็คือสายน้ำ ก็เป็นสายน้ำใหญ่ เช่น ไหวไหวก็ของเราไหวชูก็บ้านของเรา เอาเบอร์ก็ข้างหลัง ไหวชูเอาเบอร์ อูตัวกังจุ้ยมี อูแปลว่ามี ไหวชูเอาเบอร์ อูตัวกังจุ้ย หลังบ้านของเรามีแม่น้ำ หรือจะบอกว่า ตัวกังจุ้ย อู จินจาจุยหือ ตัวกังจุ้ยก็แม่น้ำ อูก็มี จินจาจุยก็เยอะมาก หือแปลว่าปลา ตัวกังจุ้ย อูจินจาจุยหือ แม่น้ำมีปลาเยอะ ภาษาจีนกลาง เหอ เหอ ภาษาอังกฤษ river ทีนี้มาดูคำว่าลำธาร ภาษาฮกเกี้ยน หล่องกาวเกี้ย ก็หมายถึงสายน้ำเล็กๆ เกี้ยนี่ก็แปลว่า เกี้ยก็แปลว่าลูกนะครับ ก็หมายถึงสายน้ำเล็กๆนะครับ เช่น วัวไหลคือหล่องเกาเกี้ยจังจุ้ย วัวก็เราใช่ไหมไหลคือก็ไป หล่องเกาเกี้ยลำธารจังจุ้ยแปลว่าอาบน้ำ วัวไหลคือหล่องเกาเกี้ยจังจุ้ย เราไปอาบน้ำที่ลำธาร ภาษาจีนกลางซีหลิว ซีหลิว ปกติใช้คำว่าซีคำเดียวก็ได้ที่แปลว่าลำธาร แต่หลิวคำนี้เขาก็เพิ่มขึ้นมา คำว่าหลิวนี่แปลว่าไหล น้ำไหลเนี่ยหลิว หลิวตรงนี้แหละ ภาษาอังกฤษ stream ทีนี้มาดูคำว่าบ่อ ภาษาฮกเกี้ยน ตี เช่น หือตีหือแปลว่าปลา หือตีก็คือบ่อปลา จุ้ยตีก็คือบ่อน้ำ ตัวอย่างเช่น วัวเอ๋ของเรา ชูเมือง ชูเมืองข้าวก็คือหน้าบ้านนะครับ ชูเมืองข้าว อูหือตี วัวเอ๋ชูเมืองข้าว อูหือตี หน้าบ้านของเรามีบ่อปลา ภาษาจีนกลางฉี ฉี ภาษาอังกฤษ pond ทีนี้มาดูคำว่าหิน ภาษาฮกเกี้ยน เกี่ยวเถา คำว่าเถาคำหลังนี้แปลว่าหัว นะครับ ตัวอย่างเช่น เกี่ยวเถา เกี่ยวเถาจินเจียเต่ง เต่งนี่แปลว่าแข็ง เกี่ยวเถาจินเจียเต่ง ก้อนหินแข็งมาก ภาษาจีนกลางสือเถา สือเถา ภาษาอังกฤษ stone ทีนี้มาดูคำว่าทราย ภาษาฮกเกี้ยน ซัว ตัวอย่างเช่น คีชูก็คือสร้างบ้าน เตียวไอเฮก็คือต้องใส่ คีชู เตียวไอเฮซัว สร้างบ้านต้อง ใส่ทราย ภาษาจีนกลาง ซา ซา ภาษาอังกฤษ sand ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เรซินฟู้ดเกรด ผลิตจากเทคโนโลยีสหรัฐอเมริกา 1 ลิตร 800 กรัมเต็ม 75 บาท คาร์บอน ผลิตจากกะลามะพร้าวเผา ปลอดภัยสำหรับน้ำดื่ม 2 ลิตร 800 กรัมเต็ม 89 บาท Sujiko สบู่กลีเซอรีนบำรุงผิว ลาโนลีน ช่วงนี้จัดโปรโมชั่น ลดครึ่งราคา เหลือ 35 บาท Sujiko สบู่ลาโนลีนกลีเซอรีน เป็นสบู่ออร์แกนิก ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน GMP มีใบรับรองสารออร์แกนิกจาก Ecocert ฝรั่งเศส มีเลขจดแจ้งอย.
กลิ่นดอกซากุระญี่ปุ่น หอมหอม มีส่วนผสมของลาโนลินแท้ น้ำผึ้งแท้ เจลว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ มีฟองเยอะ อาบน้ำแล้วทำให้ผิวสวย ลื่น นุ่มเนียน สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆ นะครับ